นักเรียนลองดูภาพเหล่านี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน นักเรียนเห็นภาพเหล่านี้แล้ว นักเรียนบอกอะไรครูได้บ้าง ว่าภาพทิวทัศน์เหล่านี้มีลักษณะอย่างไร มันมีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในภาพ ช่วยครูหน่อยครับ ภาพทิวทัศน์นะครับ เป็นภาพที่ แสดงถึงสิ่งต่างๆที่เราเห็นโดยรอบตัวเรานะครับ ดังนั้นลักษณะของภาพที่เห็นจะต้องมีลักษณะที่มีลักษณะโดดเด่นคือระยะที่มีความใกล้ไกล นะครับ เพราะเราเห็นจากตาของเรา นะครับ เราก็จะต้องบอกได้ว่าอะไรใกล้อะไรไกลนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการวาดภาพทิวทัศน์ให้มีระยะใกล้ไกลนั้น เราต้องใช้วิธีการใดบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ภาพแรกนะครับ เรามาดูเรื่องแรกเลยที่ทำให้ภาพนี้มีระยะ ก็คือขนาดของต้นไม้นะครับ นักเรียน ด้านหน้านั้น เป็นต้นไม้ที่มีความ ขนาดที่มีความใหญ่มากนะครับ ใหญ่นะชัดเจน ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเห็นว่ามันมีขนาดเล็กลงไป นะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกครับ ก็คือเรื่องของขนาดครับ การทำให้ภาพเกิดระยะข้อต่อไปก็คือ ภาพจะต้องมีแสงและเงานะครับ และนอกจากนี้ นะครับ จะต้องมีความเข้มอ่อน โดยด้านหน้าของภาพจะมีสีที่เข้ม นะครับ ระยะหน้าต้องเข้ม ส่วนระยะหลังนั้นก็จะมีสีอ่อนออกไปนะครับ อ่อนลงอ่อนลงนะครับ วิธีที่ 3 นะครับ ที่ทำให้เกิดระยะในภาพก็คือด้านหน้าของภาพ ระยะหน้าของภาพนั้น จะต้องมีความชัดเจน นะมีรายละเอียดที่ มากนะครับ เห็นชัดเลย ส่วนด้านหลังของภาพก็จะมีรายละเอียดที่น้อยลงนะครับ บางครั้งก็จะหายไปเลย ดังในภาพตัวอย่างนะครับ ด้านหน้านักเรียนจะเห็นสีสันของต้นไม้ชัด ลายของต้นไม้ชัดนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมอง แค่พอรู้ว่าเป็นต้นไม้เท่านั้นเองครับ สรุปการจัดระยะในภาพมันก็จะเกิดจาก ขนาดที่มีความใหญ่ และไล่ไปหาความเล็กนะครับ หน้าใหญ่ไกลเล็กนั่นเอง ข้อต่อไปก็คือแสงเงาและน้ำหนักเข้มอ่อนนะครับ วัตถุด้านหน้าจะมีความเข้ม ไกลออกไปก็จะไล่น้ำหนักลดลงนะครับ ไปหาความอ่อน ความชัดเจนของรายละเอียดในภาพด้านหน้าก็จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน แต่เมื่อไกลออกไปทางด้านหลังรายละเอียดเหล่านั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ภาพแรกเห็นเลยครับ ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของขนาดนะครับ และก็รายละเอียด อันนี้ครับเป็นเรื่องของขนาดครับ ตึกด้านหน้าใหญ่ครับ ด้านหลังก็จะเล็กลงนะครับ ภาพนี้เป็นเรื่องของสีครับ สีด้านหน้าเข้มไกลออกไปสีอ่อนนะครับ อันนี้ขนาดชัดเจนเลยครับ ด้านหน้าลูกใหญ่ไหมครับ ผลไม้ลูกใหญ่ นี่ครับ ก็เหมือนกันเรื่องของขนาดและสีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสีครับ นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดครับ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับ